ปืนสวัสดิการกรมการปกครองขนาด 9 มม ที่มีคะแนนต่ำกว่า 40,000 คะแนนนะครับ กระบอกแรกเป็น tp9 DA นะครับ ตัวนี้ลำกล้อง 4 นิ้วบรรจุ 18 นัด ตัวนี้สามารถยิง double ได้นะครับ กระบอกต่อมาเป็น mossberg mc2c นะครับ ตัวนี้ลำกล้อง 3.9 นิ้ว ตัวนี้แม็กบรรจุได้ 13 นัด แม็กอะไหล่ 15 นัดนะครับ กระบอกต่อมาเป็น cz P10M ตัวนี้มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ 3.5 นิ้ว แม็กบรรจุได้ 7 นัดนะครับ กระบอกต่อมาเป็น canik รุ่น Mete MC9 นะครับ ตัวนี้จะมีความยาวลำกล้องอยู่ที่ 3.2 นิ้ว แม็กบรรจุได้ 12 นัดนะครับ ตัวนี้สามารถติด red dot ได้นะครับ กระบอกสุดท้ายเป็นรุ่น tp9 Sub Elite ตัวนี้มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ 3.6 นิ้ว แม็กบรรจุได้ 12 นัด ตัวนี้สามารถติด red dot ได้นะครับ สำหรับปืน canik ทุกรุ่นก็ยังให้อุปกรณ์ครบเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ สวัสดีครับ